เริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกครับผมมือทุบเข้าและออกนะครับ พร้อมกับสะโพกไปทางด้านซ้าย ยกตัวไปทางด้านซ้ายด้วยจังหวะจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ จากนั้นโยกขวาครับผมมือวนขึ้นและค่อยๆลง จังหวะจะเป็นห้า หก เจ็ด แปดนะครับ และย่ำขวามือขวาขึ้นเลยที่หนึ่งมาอยู่ที่อกนะครับ สลับซ้ายสองและ mini heart ครับผมขวาสามและซ้ายครับที่สี่จากนั้นก้าวขวาไปทางด้านขวานะครับ ย่อลงห้า หกและสลับซ้ายครับผมที่เจ็ดและตบมือเร็วเลยที่และแปด ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้าง เตรียมพร้อมครับ stand by ห้า หก เจ็ดโยกซ้ายทุบหนึ่ง สอง สามมือวนขวาที่ห้า หก เจ็ดย่ำขวามือขวาหนึ่งซ้ายสอง mini heart สามสี่โยกขวาห้า หกซ้ายเจ็ดตบแปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็นสองฝั่งให้เห็นด้านหน้า และก็ด้านหลังเลยนะครับ ลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion กันดูบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย โอเคครับผม เตรียมพร้อมครับ ห้า หก เจ็ดทุบเลยที่หนึ่ง สอง สามโยกขวาวนห้า หก เจ็ดย่ำขวามือหนึ่งและสอง mini heart สามสี่โยกขวาเริ่มห้าหกซ้ายเจ็ดตบแปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างท่าเต้นน่ารักสดใสมากๆเลยนะครับ คิดว่าทุกคนต้องอยากเต้นอย่างแน่นอนเลยนะครับ มีสอง part เท่านั้นดูรอบเดียวเต้นได้แน่นอนนะครับ ใครอยากจะฝึกก็สามารถฝึกได้เลยนะครับ เต้นไม่ได้ หรือเต้นไม่ทันนะ ก็สามารถย้อนดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เย้